สวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนการ combo ของเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm สี่ นะทุกคน จะสอนการ combo แบบ ชุดเดียวคือหมดหลอดหนึ่งเลยนะทุกคน แต่แต่ในการทำ combo นี้คือ เดี๋ยวผมทำทำให้ดูในเกมไว้แหละ combo นี้ต้องใช้ตัวละครทั้งหมดสามตัวนะทุกคนใช้จะใช้แค่ตัวเดียวไม่ได้ จะใช้ตัวไหนก็ได้นะทุกคนจะใช้ก็คือได้ทุกตัว อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยว่ามันจะ เป็นแบบไหน ถ้าถ้าใครรู้แล้วก็ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่แบบอย่ามาว่าผมแบบเออเขาก็รู้กันหมดแล้วอะไรก็รู้หมดแล้วผม ผมสอนคนที่ไม่รู้นะครับ เอ่อสูตรแรกก่อนที่จะทำทุกคนต้อง ทำให้หลอดที่เขาหายหายตัวเป็นท่อนไม้ให้ให้หมดสี่ครั้งก่อนนะทุกคน บนขวาหลอดสีเหลืองอะทุกคนเห็นไหมสี่สี่หลอดอะ ทุกคนต้องต่อสู้ไปเรื่อยๆอะนะ ต้องให้เขาแบบจำใจกด กดหายตัวไปข้างหลังเราอะแต่นี้ผมเล่นกับบอทที่เป็นโหมดฝึกมันก็จะไม่ขยับตัว เอ่อวิธีแรกก็ทุกคนก็กดโจมตีไปเรื่อย ก่อนที่มันจะถึงแอนิเมชันทุกคนเนี่ย ให้ทุกคนกดพุ่งไปข้างหน้านะทุกคน กด ถ้าแบบเป็นจอย Xbox ก็จะ Y A กด Y A แล้วก็พุ่ง ถ้าเป็นจอยพวก PlayStation ก็จะสามเหลี่ยมกับ X เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบทุกคนเอาเอาแบบเอาให้ครบสามตัวเลยนะทุกคน ทุกคนต้องต่อยให้ อย่าให้มันถึงแอนิเมชันนะทุกคน นานารูโตะมันแปลกๆอ่ะมัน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 ตีแล้วมันขึ้นฟ้า หนึ่ง มันต้องผมผมผมต้องตีก่อนที่มันจะตีขึ้นฟ้า เนี่ยทุกคนก็เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวเป็นซากุระ นารูโตะ ซาสึเกะ ทุกคนดูเลือด ถ้าไม่รวมกับที่มันแบบเพิ่มอีกอ่ะ ก็คือแทบหมดหลอดอะทุกคน แบบ มันมันก็คือหมดหลอดสีเขียวเลยอะทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูใหม่อีกรอบรอของซาสึเกะมาก่อน แล้วทุกคนดูตรงหลอดเลือดของศัตรูไว้ให้ดีนะ เนี่ยทุกคนก็อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้อันนี้ผมน่าจะไม่รอดละ มันตีแล้วมันขึ้นฟ้าทุกคน ผมเปลี่ยนเป็นของซาสึเกะแล้วกัน คอมโบมันจะหลุดตอนแบบตีขึ้นฟ้า เอออันนี้ก็กดพลาด โทษครับโทษครับ กดโจมตีก็ไม่ถึงแอนิเมชันเอา จะไปกระโดดถึงเบือกเลยล่ะ ก่อนที่มันจะถึงแอนิเมชันก็ให้ทุกคนแบบกดพุ่งไปนะ เอาคอมโบไม่ติดมันกระโดดพอดี มันจะมันจะมีปัญหาประมาณอารมณ์แค่อย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวเรามา เนี่ยทุกคนรอดูแบบหลอดเลือดศัตรูนะ ดูทุกคนดู ไปถึงหลอดสีสีเหลืองแล้วอะครึ่งหนึ่งของหลอดสีเหลืองแล้วทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ ถ้าทุกคนสามารถทำให้ ไอหลอดของการหายตัวของศัตรูหมดไปได้อะแล้วทุกคนทำคอมโบเนี่ยติดอะ คือหมดหลอดหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเลยทุกคนอะ ยังไงก็คือการันตีชนะแน่นอนอะแต่แบบ ทุกคนก็ต้องแบบอารมณ์แบบปาดาวกระจายให้เขาแบบเผลอๆแบบไปกดกดหายตัวหน่อยเวลาเล่นกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยให้มันแบบไปเผลอโดนกดหายตัวแล้วมันก็จะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทุกคนก็แบบ พอพอมันหายหมดแล้วจะกะทุกคนยังไม่เต็มนะผมก็แนะนำให้ให้ถอยมาชาร์จก่อน แล้วถ้าไอ้ตรงที่หลอดหายตัวมันยังไม่เพิ่มขึ้นมาให้ทุกคนแบบกดจะกะพุ่งเข้าไปเลย แล้วกดทำคอมโบเลยอะ แล้วก็ทำคอมโบไปเรื่อยเลย เอา ไม่ติดละ แบบ ตีตีแบบโอ้โหนารูโตะซาสึเกะซากุระนี่มันมันโจมตีแล้วมันชอบ งัดขึ้นฟ้าแม่ง มันมันเลยออกจะทำยากหน่อยขนาดทำยากผมยังทำไปได้ถึงหนึ่งหลอดแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งทุกคนถ้าเป็นแบบ เป็นตัวที่เล่นง่ายๆหน่อยอะทุกคนแบบตี แล้วมันไม่ลอยขึ้นฟ้า มันจะแบบได้เยอะกว่านี้อีกนิดนึงนะไม่มากหรอกแค่แค่นิดเดียวพอทำมากกว่านี้ก็ หมดหลอดอะคอมโบเดียวเกินไปอันนั้น งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองหาตัว ลองหาแป๊บนึง นารูโตะตอนโตแล้วกัน แล้วก็ซากุระ ผมไม่รู้นะว่า คอมโบนี้มันจะตีขึ้นฟ้าไหม ถ้ามันตีขึ้นฟ้าเหมือนเดิมก็ ไม่มีอะไรละ วิธีแรกก็เข้าไปตีโง่ๆแล้วก็เออเนี่ย มันต้องอย่างนี้ จะได้เยอะมากเลยนะทุกคน โอ้น้อยกว่าเดิมมันอ่ะเฮ้ยผมไม่ได้ดูหลอดเลือดมันเลยมันเพิ่มไหม ผมว่ามันได้เยอะกว่านี้นะผมไม่ได้ดูหลอดเลือดเลยว่ามันเพิ่มขึ้นไหม โอ้เอาใหม่ ก็ก็คือแบบถึงจะ ได้แค่หลอดหนึ่งผมว่าก็โกงแล้วอะ หลอดหนึ่งก็แบบไม่รู้จะเอาคำไหนมาแบบไม่โกงแล้วอะ เออก็อารมณ์เท่ากับ เท่าเท่ากับ combo แรกๆแหละ <laughs> ผมว่า ถ้าแบบหลอดเลือดมันเพิ่มอ่ะมันก็พอๆเท่ากันมากกว่านี้หน่อย แบบคลิปนี้ก็มีแค่นี้ทุกคนแบบมาสอนแบบนิดๆหน่อยๆก็แบบใครอยากได้แบบ combo แบบไหนหรืออยากดูอะไรก็ อยากให้ผมทำทำคลิปยังไงก็บอกได้นะครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้ เอาไว้ เจอกัน part หน้าทุกคนว่าจะเป็นเกมอะไร See you บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.